ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ธาตุดินที่น่ารักของนางฟ้าทุกคนทั้งสุภาพบุรุษแล้วก็สุภาพสตรีนะคะ นางฟ้าจะมาทำความรักนะคะ ตลอดเดือนกรกฎาคม หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคมของชาวธาตุดินนะคะ ลงไปแล้วสองธาตุ ธาตุไฟ ธาตุน้ำ เลอค่า ผลตอบรับดีงามมาก ขอให้คุณผู้ฟังรับแต่พลังงานบวกนะคะ หากแม้ว่าเรื่องราวตรงกับใครก็เสมือนว่าดูดวงส่วนตัวให้หนึ่งเดือนข้างหน้าเลยนะคะและนี่เป็นการทำนายจากพลังงานไพ่ทาโร่แล้วก็บวกกับเซนส์และจิตวิญญาณของผู้อ่านนำพาความสุขให้คุณตลอดเดือนกรกฎาคมนี้ เรามาดูซิความรักธาตุดินเนี่ยใครส่องธาตุดินหรือว่าคบหรือว่าดิวอยู่กับธาตุดินฟังได้หมดนะคะ ความรัก หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคมของชาวธาตุดินนั้นจะเป็นอย่างไร จะเจอเรื่องอะไร เจอพลังงานแบบไหนมาค่ะ อธิษฐานนะคะ แล้วก็ขอพลังงานความสุขเกี่ยวกับความรักให้คุณผู้ฟังทุกคนนะคะ พลังงานพี่ไพ่ใบแรกนะคะ โอ้ Three of Pentacles ธาตุดินขา เดือนหน้าคุณจะได้มีความสุขอยู่กับครอบครัวอยู่กับเพื่อนฝูง แล้วก็มีกัลยาณมิตรใหม่ๆเข้ามาชื่นชมรายล้อมคุณนะคะ ถ้าใครที่เคยเศร้าโศกโศกาแบบเป็น introvert ไม่อยากออกไปยุ่งกับใครตอนนี้จะมีคนชวนคุณดึงคุณออกจากบ้านค่ะ พลังงานคือคุณจะมีความสุขกับเพื่อนฝูง ได้เจอคนมากมาย หรืออาจจะได้ไปบ้านคนนั้นบ้านคนนี้เปิดประตูปูที่นอนรอคุณอยู่เลยนะคะธาตุดินขามาค่ะ เขานะคะอาจจะเป็นคนราศีมีนธาตุน้ำที่จะเข้ามาเยียวยา support offer คุณ คนคนนี้นะคะเป็นคนจริงใจอาจจะเป็นเพื่อนรักคุณสมัยเรียนสมัยประถมหรือเปล่าโทรมาฮัลโหลเธอเป็นอย่างไรบ้างไม่เจอกันสามปีสามเดือนว่างไหมไปกินข้าวกัน เมื่อได้เจอแล้วคุณจะรู้สึกแบบโอ้ฉันเนี่ยลืมแกไปเลยแหละอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นเลย feel แบบจะได้เจอเพื่อนเก่าเพื่อนรักในอดีตจะกลับมาหรืออาจจะเป็นคนเก่าที่กลับมา healing เยียวยาหัวใจให้คุณอาจจะภายในวันที่สามกรกฎาคมนี้ก็เป็นไปได้นะคะถูกสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลนำพาไหมคุณใจฟูหากแม้ว่าคุณดิวกับชาวธาตุน้ำราศีมีนนะคะบอกเลยว่าเขาหรือเธอคนนั้นนะคะจะหยิบยื่นเรื่องเงินเรื่องแบบว่าความอิ่มจังตังอยู่ครบให้คุณด้วยนะคะธาตุดิน พลังงานไพ่ใบแรกความสุขกำลังจะมาแล้วนะเธอจะไม่เหงาแล้วนะเธอจะไม่ต้องนั่งจุ้มปุ๊กอยู่มุมใดมุมหนึ่งของบ้านเธอเธอจะได้ออกสู่โลกกว้างได้ออกเดินทางได้ไปเที่ยวได้ไปกินไปเที่ยวกับเพื่อนเพื่อนๆเธอจะเข้ามารายล้อมเลยนะคะ ไปต่อนะคะพลังงานความรักตลอดเดือนกรกฎานี้ของชาวธาตุดินนั้นจะเป็นเช่นไร โอ้พลังงานของ Five of Cups คุณอาจจะเป็นคนที่เกิดราศีพฤษภหรือพลังงานของคนในอดีตที่เคยจบความสัมพันธ์กับคุณไปนั้นนะคะเขาอาจจะติดต่อกลับมาหาคุณเขาอาจจะขอโทษหรือว่าบอกเล่าเก้าสิบให้คุณฟังว่าเธอ ดินพฤษภเราอ่ะอืมไปหาตังเราอ่ะไปรักษาตัวเองเยียวยาหัวใจเราไปวางแผนซุ่มทำธุรกิจนู่นนี่นั่นเขาจะกลับมาบอกเล่าเก้าสิบให้คุณจากที่คุณเคยคิดว่าคุณเหงาเศร้าคิดถึงรอความสุขเหงาเศร้าคิดถึงรอใครบางคนติดต่อกลับมา นางฟ้ามองว่าอาจจะมีการ take action ติดต่อกลับมาปุบปับฉับพลันของคนที่หายไปเงียบไปทำให้คุณรู้สึกตกใจรู้สึกว่าแบบอุ๊ยจริงเหรอนางฟ้าเรารอคนบางคนอยู่จะเอาหนี้มาคืนอะไรเงี้ย <laughs> ยืมไปห้าหมื่นเมื่อสิบปีที่แล้วอะไรเงี้ยประมาณว่าแบบคุณอาจจะมีใครกลับมาหาคุณพร้อมเรื่องเงินแล้วก็ไม่ทำให้คุณเหงาเศร้าคิดถึงรออีกแล้วนะคะ หากแม้นว่าพลังงานชาวธาตุดินรอการเงินการงานหรือว่ารอการติดต่อของใครบางคนไปต่อนะจ๊ะ ไปต่อนะคะ ความรักของชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรดูซิความรักตลอด สามสิบเอ็ด วันกรกฎาเนี้ย ครึ่งปีแรกของปีหกเจ็ดเนี้ย ชีวิตคุณจะปั้วปังเหมือนธาตุน้ำธาตุไฟหรือเปล่านะ โอ้ ดูสิ คุณเนี่ยจะมีคน take action นะคะ เขาอาจจะเป็นชาวธาตุไฟหรือธาตุลม take action ยื่นดอกไม้ มอบความสุข ขอสานสัมพันธ์ ขอปลูกต้นรักกับคุณ ที่เคยเล็ง เคยส่อง เคยแบบอยากจีบคุณ ชวนคุณออกเดทนั้น เขารอไม่ไหวละ กรกฎาแล้วอ่ะ โอ้ ชวนดีกว่ารอมานานแล้ว รักมาห้าปี เท่าคนดี ขอหอมทีก็ไม่ได้ เขาอาจจะ imagine จินตนาการว่าได้เป็นแฟนคุณจีบคุณติดคบคุณ คุณนะคะ ธาตุดินขาสาวๆนะคะ ธาตุดิน เธอจะเจอการ take action ของหนุ่มหล่อ smart เนียบ อาจจะเป็นชาวธาตุลมนะคะ หรือธาตุไฟ เธอเขาเหล่านั้นจะเข้ามาจีบคุณลุกคุณ จู่โจมให้คุณแบบว่า อู้ไม่เหงาแล้วรู้สึกว่าแบบ อืม คุณเนี่ยมีเสน่ห์มากๆ เสน่ห์ในเดือนกรกฎาคมของคุณจะถูกตรา ถูกตาต้องใจใครต่อใครทำให้เขาเหล่านั้นต้องยอมพีชีพพีกายเข้าจู่โจมหาคุณบางทีคุณรู้สึกแบบว่า อุ๊ย นางฟ้าอยู่ๆเดือนเนี้ยก็มีคนแบบส่งไลน์มาหาเราเพียบเลยอ่ะ มีคนทักมาเยอะเลยอ่ะ แบบ แบบสวยขึ้นนะ อะไรขึ้นนะ ชาวธาตุดินขาตลอดเดือนกรกฎาเนี้ย จะมีคน take action จู่โจม โหมจีบเข้าใส่คุณ และชวนคุณออกเที่ยวดินเนอร์ หรือบางคนอาจจะแบบว่าชวนคุณไปค้างอ้างแรมก็เป็นไปได้แบบ รีสอร์ท รีสอร์ทพูลวิลล่านะคะ ข้างน้ำตก ข้ามทะ ข้างทะเลสวยๆ อะไรแบบนั้น มองแล้วว่าจะเป็นการออกเดินทางที่สนุกสนาน เขาอาจจะเกิดปีมะเมีย ปีมะโรง ปีมะแม่ ปีมะเสงได้นะคะ คนที่จะ take action เข้ามาจู่โจม มอบความโรแมนติก so sweet ให้คุณนะคะ เขาอาจจะเป็นคนสายเปย์จริงใจ หน้าตาดีคือสวยหล่อ มีแพลตฟอร์มในโซเชียลที่เด่นดังปัวปัง คุณอาจจะคิดว่า อุ๊ย เลอค่ามีชื่อเสียงพรีเมียมแบบนั้นน่ะ เจ้าชู้แน่ๆเลยนางฟ้า เราต้องเตรียมใจใช่ไหมคบกับคนเจ้าชู้ เขาเจ้าชู้ ลุคบุคลิกท่าทางลักษณะเขาอาจจะดูเจ้าชู้แต่เวลาอยู่กับคุณเขาจะแบบซื่อสัตย์ชัดชัดเจน มุ้งมิ้งกุ้งกิ้งจิงกระเบล แบบนัวเนียคอเคลียออดอ้อน เธอหรือเขาคนนั้นนะคะ จะเป็นแบบบริบทในความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นกับคุณน่ะ เธอจะ smooth โรแมนติกนุ่มนวลแล้วก็แบบว่าทำให้คุณรู้ว่าเธอจริงใจชัดเจนนะ แค่เปลือกนอกกายหยาบของเธออาจจะดูแบบว่าเร้าใจถูกตาต้องใจสาวแก่แม่ม่ายหรือหนุ่มหล่อหนุ่มยะหนุ่มป๋าอะไรแบบนั้นนะคะ แต่จริงๆแล้วเมื่อเธอได้เข้ามาอยู่ในชีวิตของธาตุดิน ได้จีบได้คุยกันแล้ว โอ้โห หลงธาตุดินไม่ไหวค่ะ เสน่ห์ลึกลับไร้กาจเงียบเฉียบแล้วก็ introvert ของคุณเนี่ยมันดึงดูดมันเร้าใจมันทำให้บุคคลเหล่านี้นะคะ ต้องการที่จะฉุดกระชากลากถูดึงคุณออกจากบ้านเพื่อไปควงกับเขาเหล่านั้นให้แบบว่าดูแบบว่าโกโก้อะไรแบบนี้นะคะ คุณเนี่ยเป็นคนที่สวยหล่อจากข้างใน คุณเป็นคนที่มีรูปร่างหน้าตาดีบางคนอาจจะไม่ต้องทำศัลยกรรมมาเลยสวยแบบว่า สวยหน้าสดสวยธรรมชาติอะไรเงี้ยคุณจะถูก ถูกตาต้องใจโดนสเปคเป็นสเปคของใครหลายคน แล้วก็นางฟ้ามองว่าเป็นคนที่โปรไฟล์ดีมีอนาคตการงานการเงินดี แล้วก็เป็นคนที่มีเสน่ห์ดูแบบว่าเจ้าชู้ด้วยนะคะ ที่จะเข้ามาจีบคุณธาตุดินนะคะ เลอค่ามากค่ะ ตลอดเดือนกรกฎานี้สนุกสนานรื่นเริงบันเทิงสมอุรา ขอสับไพ่สักครู่นะคะ ไปต่อนะคะ ความรักตลอดเดือนกรกฎาคม หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคมที่ธาตุดินผู้หญิงและผู้ชายจะได้เจอนั้นเป็นแบบไหน เขาเป็นใคร อารมณ์แบบไหน ความรักตลอดเดือนของคุณจะเป็นเช่นไร โอ้ มีความสุขสนุกสนาน คุณอาจจะดีลความสัมพันธ์กับคนเกิดธาตุดินด้วยกัน คนเกิดวันที่เก้า เดือนเก้า วันที่สิบเก้า วันที่ยี่สิบเก้า ได้มีเลขเก้าอะค่ะ เขาอาจจะเป็นคนที่ใจร้อนนะคะ รักอิสระดูเจ้าชู้ เขาอาจจะเป็นคนที่แบบสายเปย์มีเสน่ห์ แล้วก็ใครต่อใครก็คือเหมือนแบบว่าอยากจะสวบอยากจะหยุมเขา แต่พอเขาได้จีบ ได้ take action ได้พูดคุย ได้ดีลความสัมพันธ์กับธาตุดินเนี่ย เงินกระเป๋า เงินในกระเป๋าของเขาเนี่ยอยากจะใช้กับคุณ เสน่ห์แพรวพราวราวตากผ้าของเขาก็อยากจะใช้กับคุณ ไม่อยากใช้กับใคร คุณจะเป็นคนที่หยุดตรงนี้ที่เขา เขาเนี่ยจะหยุดตรงนี้ที่คุณเลยทีเดียวเชียวนะคะ ผู้หญิงผู้ชายคนนี้นะคะ ที่จะเข้ามานำพาความสุขเรื่องงานเรื่องเงิน แล้วก็ออกเดินทางท่องเที่ยวนั้นเธอเป็นคนที่สวย สวยขยี้ใจ หุ่นดี มีสรีระทรวดทรงองค์เอวที่แบบว่าเร้าใจถูกใจโดนใจคุณมากๆค่ะธาตุดิน เมื่อคุณได้รู้จักแล้วคุณจะบอกกับตัวเองว่า อุ๊ย เนี่ยแหละที่เขาบอกว่า soulmate twin flame สเปคอะ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง เธอคนนั้นนะคะ ประมาณว่าสามารถปลุกความเป็นชาย ปลุกความเร่าร้อน ปลุกความหยิกยืยดึกดื่ยที่แบบว่าเหี่ยวเป็นมะเขือเผาของคุณได้อย่างแยบยลมีความสุข ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ ผู้หญิงหรือผู้ชายคนนี้นะคะ ที่เข้ามาในชีวิตคุณเนี่ย จะทำให้คุณรู้สึกปึงปังดึงดัง โอ้ เหมือนโดบด้วยไวอาก้าอะไรแบบเนี้ย มันจะสั่นสะเทือนหัวใจคุณมากๆ เธอหรือเขาจะเข้ามาสั่นสะเทือนหัวใจ สั่นสะเทือนอารมณ์คุณมากๆ เกิดความฟุ้งซ่าน คลุ้มคลั่ง หัวร้อน อยากลุกนะคะ มันจะเป็น passion ตลอดเดือนที่มีความสุขมากๆ อยู่ใกล้กันก็แบบไฟลุกไฟร้อนเลยนะคะ ชาวธาตุดินด้วยกันอาจจะเกิดราศีกันที่ทำให้คุณเป็นเช่นนั้นนะคะ หรือเธอคนนั้นอาจจะเกิดวันที่เก้านะคะ ไปต่อนะคะ ความรักตลอดกรกฎาคมนี้ของชาวธาตุดินดูซิจะเป็นเช่นไร โอ้ ได้ใบนี้เอาใบนี้เลยนะ พลังงานของราชินีถือถ้วย แล้วก็พลังงานของ อัศวินถือเหรียญคุณนะคะ จะเจอการลุกหนักมากของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เธอจะเป็นคนที่สวยเร้าใจ สวยเซ็กซี่ สวยแพง สวยดูดี อาจจะมีการ take action นำพาของคนทางไกล คนแดนไกล ร่ำรวยสวยปัง หรือหล่อรวยสวยเป๊ะนะคะ เข้ามาทำให้คุณแบบรู้สึกแบบตื่นรู้ว่า พลังงานธาตุดินเนี่ยเป็นคนที่เปิดใจให้คนยาก เป็นคนที่มีความรักยากๆ ชีวิตคนหนึ่งคนของชาวธาตุดินอาจจะมีคู่ไม่เกินสองคนรักใครแล้วก็รักอยู่อย่างนั้น คู่สมัย puppy love ก็ไปแต่งงานกันอยู่กันจนแก่จนเฒ่า หรือบางทีเป็นคนที่มีคู่น้อยมาก คนคนนี้ไม่ว่าจะเป็นคนที่เท่าไหร่ของคุณนะคะ จะทำให้คุณรู้สึกว่าแบบ หัวใจเต้นแรง <coughs> หน้าแดงทุกครั้ง สั่นสะเทือนทุกครั้งเวลาที่ได้อยู่ใกล้กัน เธอจะหนุนนำ support ค้ำจุน อุปถัมภ์ค้ำจุนคุณให้คุณรู้สึกว่าคุณเนี่ยอยากมีคู่ มันเหงาอ่ะ ที่ผ่านมาเจออะไรก็ไม่รู้กะปิน้ำปลาปลาทูปลาร้าปลาจ่อม ไม่ใช่ของจริงเลยอ่ะ เราอยากได้ของจริง คนจริง คู่แท้ soulmate twin flame อาจจะมีใครบางคนนะคะ ผู้หญิงผู้ชายธาตุไฟเมษสิงห์ธนู จู่โจม ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเนี่ยไม่ได้โดดเดี่ยวบนโลกใบนี้นะ คุณเนี่ยไม่ได้เหงาแล้วนะ เขาจะเข้ามาเติมเต็มส่วนที่ขาดหายไป ถ้าคุณไม่เคยพูดจาหวานๆ หัวเราะคิกคักสนุกสนานก่อนนอนตอนตื่น เธอจะเข้ามาทำให้คุณยิ้มได้หัวเราะได้ หวานเยิ้มหวานเจี๊ยบเลยทีเดียว เธอจะเข้ามาทำให้คุณรู้สึกไฟลุกอยากมี passion อยากรวย อยากมีบ้าน อยากมีรถใหม่ อยากมีสุขภาพที่ดี เธอจะเข้ามาตามคำเรียกร้องของคุณและสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลนะคะ จะเหวี่ยงผู้หญิงผู้ชายคนนี้ไฟเมษสิงห์ธนูทำให้คุณรู้สึกแบบ ได้เปิดปล่อยปลดปล่อยเบิกเนตรเปิดจักระ หกห้าเจ็ดเก้า ของคุณ คุณจะได้รู้ว่า อ๋อ อารมณ์การรอคอย อารมณ์ความสมหวัง อารมณ์ความต้องการ ความเสน่หา ความลุก ความเร้า มันเป็นแบบนี้นี่เอง การรอคอยที่งดงาม คุณอยู่เฉยๆ คุณไม่ต้องไขว่คว้าไปเรียกร้องความรักจากใคร เธอเหล่านั้นนะคะ ก็จะส่งกระบวนการผลิตฮอร์โมนเกี่ยวกับสารที่มีแบบว่ามวลแห่งความรักถึงคุณเสมอๆ คนคนนี้ผู้หญิงคนนี้ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูอาจจะมี passion มีแรงดึงดูดกับคุณมากๆ ใช้กฎแรงดึงดูดให้คุณคิดถึงเธอ ให้คุณรักเธอ ให้คุณเสน่หาเธอ passion ที่มันเกิดขึ้นระหว่างคนสองคนนั้นมันเข้มข้นมันนุ่มนวลมันแบบโอ้สุดเกินจะแบบว่าอธิบายนะคะธาตุดินน่ะเป็นคนที่แบบมีความรู้เกี่ยวกับจิตวิทยา มีความรู้เกี่ยวกับจิตวิญญาณ เป็นคนที่มี sense และจิตวิญญาณเก่งเฉียบอยู่แล้ว คนคนนี้นะคะ จะเหมือนคุณเดะเลย จะใช้กฎแรงดึงดูด ใช้กฎแห่งความต้องการ สื่อสาร ผ่านกระบวนการเข้มข้นทางความรักส่งพลังงานความเสน่หาให้คุณระดับจิตวิญญาณ จนทำให้คุณรู้สึกคลั่งไคล้หลงไหลยอมที่จะแบบว่าเอื้อนเอ่ย โอ้ลื่นไหลไปกับเธอเลยนะคะ ระวังให้ดีนะคะ เธอไม่ได้เป็นแบบ แม่หมอพ่อหมอไม่ได้เป็นนางฟ้าไม่ได้เป็นแม่มด แต่เธอเป็น soulmate twin flame ของคุณรักระดับจิตวิญญาณที่ชาวธาตุดินจะได้เจอและมันทำให้คุณรู้สึกเหมือนแบบ ล่องลอยอยู่ในสวรรค์เดินอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์ โอ้พลังงานคนคนนี้อาจจะเกิดปีงู ปีหนู ปีลิง ปีหมา ปีไก่นะคะ ปีวัว ปี อ่า ปีตัวเล็กๆอะค่ะ ปีชวดได้นะคะ ระวังให้ดีไฟลุกพึบพับของเธอนั้นจะทำให้คุณแบบว่าสั่นสะท้านไปทั้งห้วงลึกของร่างกายเลยนะคะ เข้มข้นมากๆค่ะ ว่าที่คนที่จะทำให้คุณมีความสุขเกี่ยวกับความรักตลอดเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ นางฟ้าก็ขนลุกไปด้วยนะคะ ช่างแบบว่าสรรหาคำมาพูด คุณผู้ฟัง เอฟ ซี บอก ไม่อยากไม่อยากได้ใครแล้วอะอยากได้คนอ่านไพ่อะไรเงี้ย ไม่ได้ คนอ่านไพ่โสดนะ ไม่ให้ใครนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ห่วงค่ะ <laughs> ไปต่อนะคะ <coughs> ความรักตลอด หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ของคุณนั้นจะเป็นเช่นไร จะเจอคนแบบไหน เจอความรักแบบไหน ตั้งแต่ไพ่ออกมาไม่มีพลังงาน toxic เลย มีแต่ความชุ่มชื่นหัวใจดูดิ Justice คุณอาจจะดีลความสัมพันธ์กับคนเกิดราศีตุลธาตุลมนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่ balance ชีวิตเก่ง เป็นคนที่มีงาน มีอนาคต มีองค์ความรู้ มีธุรกิจ มีสุขภาพ มีสเปคที่เป็นอะไรที่โดนใจตรงใจคุณ หรือพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลจัดสรรให้คุณว่าคุณกับเขาเนี่ยเหมาะสมกัน ศีลเสมอกันเข้าหากันแล้วมันก็แบบว่าเหมือนไฟ ไฟกับน้ำมันจุดปุ๊บก็ปึ้ม ระเบิดตุ้มอะไรเงี้ย คือมันคลิกกันจนแบบว่า จักรวาลมองแล้วก็แบบบางทีก็หมั่นไส้ริษยาอิจฉานะ เธอจะรักกันอะไรขนาดนั้นเนี่ย โอ้โห รักกันเกินไปหรือเปล่า ความสัมพันธ์นะคะ ที่มันจะเกิดขึ้นกับคุณตลอดเดือนกรกฎาคมนี้ จะมีคนเข้ามาหยิบยื่นหัวใจร่างกายความสุข support offer แล้วก็ทำให้คุณรู้สึก balance smooth ดูรอยยิ้มของผู้หญิงคนนี้สิคะ เธอผ่านวิบากกรรมอะไรมาบ้าง ถ้าสลับไพ่แบบนี้นะ เธอจะแบบว่าเคยเจ็บปวดกับความสัมพันธ์ เธอเจอคน toxic ไม่จริงใจ เมื่อเธอมาเจอชาวธาตุดินแล้วดูแววแววตาใบหน้ารอยยิ้มของเธอสิ นุ่มนวลอ่อนหวานมีความสุขละมุนคนอะไรอยู่สวยๆเขาก็รัก นั่งสวยๆเขาก็รัก คุณจะเป็นคนที่ ไม่ต้องทำอะไรเลย เธอหรือเขาคนนั้นจะเป็นคนจัดการจัดสรรให้หมด อยู่สวยๆแต่งตัวรอเลยครับ เดี๋ยวขับรถไปรับหน้าบ้าน อยู่สวยๆแต่งตัวรอเลยครับ เดี๋ยวสั่งอาหารไปให้กินที่บ้าน เดี๋ยวพี่ตามไปกิน ทุกสิ่งอย่างมันจะ smooth มันจะ balance มันจะดูแบบเฮ้ย ชื่นใจ ฮ่า สบายใจ สิ่งที่ธาตุดินจะได้เจอนะคะ ความรักที่ชุ่มฉ่ำถูกมอบให้จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลนะคะ นอกจากเพื่อนฝูงรายล้อมคนรอบข้าง happy มีความสุขอยากชวนคุณไปวันเกิดดินเนอร์ ชวนคุณไปนอนบ้านใดๆแล้ว เกี่ยวกับความรักความเสน่หานั้น คุณจะโดนดึงดูดให้เข้าหากันแบบที่มัน smooth มากๆ คำว่า smooth หมายความว่าถูกตัวนิดถูกตัวหน่อยก็ขนลุก อู้อยู่ด้วยกันที่ไหนก็มีความสุขอยากหยุดโลก stop ไว้แค่นั้น ความรักระดับจิตวิญญาณ คนสองคนรอคอยที่จะได้เจอกัน รอคอยที่จะได้แบบว่าผูกพันใกล้ชิดกัน passion ในการพูดคุยระหว่างคุณกับเขา มันจะลึก มันจะเข้มข้น มันจะ deep มันจะมีความ energy ที่แบบว่าเหมือนได้ปลดปล่อย เรื่องเหล่านี้คุณจะคุยกับใครไม่ได้หรอก คุณจะคุยได้แค่กับเธอเท่านั้น อย่างเช่นเรื่องบางเรื่อง เรื่อง sense จิตสัมผัส หรือว่าเรื่องที่มันแบบว่าเกิดขึ้นแปลกๆ ฝันแปลกๆที่คุณกับเธอเกิดขึ้นคล้ายกัน วันก่อนที่เขาจะมาเจอเธอกับเขานั้น คุณกับเขานั้นอาจจะแบบฝันถึงงู ฝันถึงพญานาค ฝันว่ายืนอยู่ท่ามกลางดวงจันทร์ลูกใหญ่ๆ ทุกสิ่งอย่างเวลาคุยแล้วมันคลิก เออ เราก็ฝันเหมือนกัน บางทีนะคะ เธอหรือเขาไปทำบุญตักบาตร เธอไปปล่อยปลาปล่อยนก หรือว่าไปถวายสังฆทาน ถวายกระเบื้อง สร้างห้องน้ำ คุณก็ไปเช่นเดียวกัน ความใกล้ใกล้ๆ ความเหมือนเหมือน ความรู้สึกที่มันแบบไปทำมาคล้ายๆกัน มันจะงดงาม มันจะเติบโตและคุณสองคนเนี่ยนะคะ เป็นคนสายบุญนะคะ ธาตุดิน คนที่จะเข้ามาในชีวิตคุณ เธออาจจะเป็นชาวธาตุลม ธาตุไฟได้ เธอเป็นผู้หญิงผู้ชายสายบุญ ตื่นรู้ มีจิตวิญญาณ มีเซนส์ที่มันแบบว่าระดับเข้มข้นที่คุณเนี่ยสามารถที่จะอยู่กับเธอไม่ว่าในสถานการณ์ใด ต่อให้แอร์ไม่เย็นนะคะ สถานการณ์นั้นร้อนมากๆ ห้องนั้นร้อน หรืออยู่แบบว่าตากดงตากแดด แต่ความชุ่มชื่น ความเย็น ความสบายของจักรวาลจะช่วยเหมือนแบบว่าผ่อนคลายให้คุณจะรู้สึกมีพลังงานลม เบาๆเข้ามาพัดให้คุณเหมือนแบบอุ๊ยทำไมมันดีจังเลยอ่ะมันโอเคมากเลยมันไม่ได้แบบว่าหดหู่ดูสิ้นหวังดูไร้ค่าทุกสิ่งอย่างนะคะที่มันเกิดขึ้นจะเกิดขึ้นตลอดเดือนกรกฎาคมนี้ของคุณนั้นมัน โอ้ไม่รู้จะสรรหาคำพูดไหนมาพูดให้คุณผู้ฟังล่องลอยไปกว่านี้แล้วมันดีอ่ะมันดีไปหมดเลยอะค่ะ นางฟ้ามองเห็นภาพของคนสองคนนั่งอยู่ข้างๆกันนั่งทำสมาธิปฏิบัติธรรมหรือว่าเดินจงกรมเรียงกันหรือว่านั่งอยู่ใต้ต้นไม้แล้วก็แบบหลับตาฟังเพลงฟังเสียงนกเสียงไม้มันรื่นรมแค่นี้คุณก็รู้สึกว่าแบบโอ้โอเคมากเลยอะนะคะนี่คือคุณจะได้เจอคู่รักขั้นเข้มข้นระดับจิตวิญญาณที่เข้ามาฮีลลิ่งเยียวยาหัวใจฉุดดึงคุณออกจาก safe zone ที่มันแสนเงียบเหงาเปล่าเปลี่ยวเอกาตรงนั้นนะคะ ขนลุกมากเลยอ่านพลังงานความรักให้ธาตุดินทีไรนะออกมาเป็นแบบจิตวิญญาณตลอดอะสายบุญตลอดนะขนลุกนะคะ คนที่เข้ามาฟังคุณอาจจะเป็นครูบาอาจารย์เป็นคุณครูสมาธิหรือว่าชอบทำสมาธิมากๆคุณอาจจะชอบแบบว่านั่งฟังเพลงเสพธรรมชาติชอบอ่านหนังสือแล้วก็เป็นคนที่ชอบท่องแดนแบบว่าแห่งความ มิติลี้ลับอะไรของคุณสักอย่างหนึ่งนางฟ้าก็ไม่เข้าใจเช่นกันแต่ประมาณนั้นนะคะ ไปต่อนะคะความรัก หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ของชาวธาตุดินจะเป็นเช่นไร โอ้ ดูสิ Eight of Pentacles คุณอาจจะเริ่มต้นใหม่นะคะ หรืออาจจะมีการเริ่มต้นที่งดงามอยู่แล้ว แต่อาจจะเป็น passion ใหม่ๆ ทำใหม่ๆ จับมือกัน ทำธุรกิจจับจับมือกัน หาเงินเพิ่ม จับมือกัน วางแผนออกทริปนะคะ คุณจะได้รับโชคดีจากคนเกิดเดือนหนึ่ง เดือนมกราคมนะคะ จะเข้ามานำพาเรื่องเงินเรื่องงานให้คุณปลอดโปร่งโล่งใจ ไปเที่ยวกับคุณสนุกสนาน happy มีความสุขมอบรอยยิ้มมอบ passion หรือบางคนอาจจะมาในรูปแบบของทรัพย์สินทรัพย์สลิงคารทำให้คุณรู้สึกว่ามั่นคง คุณจะได้รับความมั่นคงชัดเจนจากใครบางคนที่มาหนุนนำส่งมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาล เธอหรือเขาคนนั้นเป็นสเปคโดนใจตรงปกนะคะ เป็นคนที่ อยู่ใกล้ๆแล้วคุณรู้สึกว่าคุณไม่เหนื่อยเลย อยู่ใกล้ๆแล้วคุณอยากมีร่างกายมีสุขภาพที่แข็งแรงเพื่อที่ได้ปกป้องโอบอุ้มดูแลช่วยเหลือเธอ เมื่อคุณอยู่ใกล้ๆเธอคุณจะรู้สึกว่าอุ้ย passion เรื่องการหาเงินเรื่องธุรกิจใหม่ๆมาเต็มเลยอะคุณจะไม่เหงาเลยค่ะอาจจะมีการส่งมาจากฟากฟ้านะคะ ประทานความรักงดงามให้คุณ เธอคนนั้นอาจจะเป็นคนเกิดเดือนมกราคมได้นะคะธาตุดินค่ะ หรืออาจจะเกิดราศีมังกร ราศีธนูได้นะคะ เขาหรือเธอคนนี้มาตามเสียงของหัวใจ มาตามเสียงของเซนส์ที่บอกว่าธาตุดินเนี่ยคือคนที่เธอรักมากๆ เธอหรือเขาอาจจะเกิดวันที่หนึ่งวันที่สิบเอ็ดได้นะคะ ไปต่อนะคะ ความรักตลอดเดือน <coughs> กรกฎาคมนี้ของธาตุดิน so good the best มากเลยอะไม่มีอะไรที่แบบ toxic เลยอะพระเจ้า ถ้าหากว่าคุณมีแฟนอยู่แล้วอะแฟนของคุณจะเติมเต็มให้คุณแบบขั้นสุดเลยบางคนอาจจะแบบว่ามีบุตรมีลูกได้นะคะ Death and Rebirth ดูสิ อะไรที่มันแย่ๆ อะไรที่มันจบ toxic อะไรที่มันไม่ใช่ มันหายไปหมดอะมันจะกลับมาแบบ งดงาม สง่างาม อาจจะมีพลังงานของใครบางคนนะคะ Death and Rebirth เดือนมกราเดือนมีนา หรืออาจจะเกิดวันที่ สิบสาม ได้ เข้ามา support offer ขอสิ่งดีๆจากคุณและมอบสิ่งดีๆให้คุณ เห็นไหมว่าภายใต้ ผ้าสีแดงนี้มีแสงสว่างที่ปลายทางอุโมงค์รออยู่ ทุกสิ่งที่มันจบไปพร้อมที่จะเติบโต เริ่มต้นใหม่ได้ต้นไม้ที่มันตายไปเมื่อได้รับแสงสว่างได้ได้รับน้ำฝน มันก็จะเติบโตค่อยๆผลิดอกออกผล ความรู้สึกของคุณจะดีมากๆเลยในเดือนกรกฎาคมนี้ด้วยแบบอาจจะมีการกลับมาหรือว่าง้อขอโอกาสของใครบางคนที่เคยหายไปจบไปหรือว่าลืมคุณไป แต่เขาจะกลับมาในมาดใหม่ New Love New Look New บุคลิกใหม่ อาจจะแบบว่าไปสวยขึ้นหล่อขึ้นรวยขึ้น เข้ามาสร้างความสัมพันธ์หรือทำให้คุณรู้สึกแบบว่า การรอคอยอ่ะมันมีความหมายนะ การที่เธอรอฉัน ฉันรอเธอเรารอกันและกันได้เจอกันเนี่ย มัน happy มีความสุขมากนะ เพราะฉะนั้นนะคะ คุณไม่ต้องกลัว คุณไม่ต้องกลัวเลย ถ้าดินว่าคุณจะเหงา คุณจะเศร้า คุณจะเหนื่อยล้า คุณจะแบบไม่มีใครให้กอดอีกแล้ว ไม่มีค่ะ คนเหล่านั้นจะกลับเข้ามา เพราะเขาเห็นความจริงใจ ความน่ารัก ความเซ็กซี่ ความละมุน ความแบบว่ามุ่งมั่น แล้วก็เป็นคนที่ ชัดเจนมากๆในตัวตนของคุณ เขาเลยรู้สึกว่าไม่ได้ละ เราจะเสียคนแบบธาตุดินไปไม่ได้ละ เราจะหายไปจากธาตุดินไม่ได้แล้วนะคะ อาจจะเป็นวันที่หนึ่ง วันที่สาม สามบวกหนึ่งเป็นสี่ อาจจะเป็นคนเกิดวันที่หนึ่ง สาม สี่ สิบสาม สิบสี่ ก็เป็นไปได้นะคะ ที่จะกลับมา healing เยียวยาหัวใจให้คุณใจฟู แล้วก็มาในลุคใหม่มาดใหม่ จนทำให้คุณรู้สึกแบบสั่นสะท้านสั่นสะเทือนทั้งหัวใจและร่างกายเลยทีเดียวเชียวนะคะ ดีมากแม่ ความรักธาตุดินตลอด กรกฎาคมนี้ so good ขอพลังงานอีกหนึ่งใบให้ธาตุดินนะคะ อ่านแล้วมันเพลินอะพลังงานไพ่คือดีดีอะผู้อ่านก็แบบเพลินสบาย ชิล โอ้ อัศวินถือดาบ อาจจะมีการเดินทางหรือการหายไปจากคนที่คิดว่า เขาใจร้ายกับคุณนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลอาจจะผลักไสไล่ส่งเขาออกไป คนคนนี้อาจจะเคยพูดจาไม่น่ารัก อาจจะเป็นเพื่อนคนรู้จักคนรอบข้างที่พูดจาไม่น่ารักนะคะ คุณจะได้ปลดปล่อยปลดเปลื้องหายไปจากชีวิตบุคคลเหล่านี้ เขาจะไม่กล้ากลับมาหือมาอือกับคุณ และถ้าถ้าเขาจะกลับมานะคะ เขาก็มาพร้อมคำขอโทษ การยกโทษหรือขออโหสิกรรมจากคุณ เขาอาจจะเป็นคนที่เกิดราศีกรกฎได้นะคะ คนคนนี้นะคะ ถ้าหากว่าเขากลับมาแล้วทำให้คุณรู้สึกเสียใจเศร้าใจ หรือสะเทือนใจ คุณสามารถที่จะตัดปล่อยเขาออกจากชีวิตได้เลยนะคะ เพราะว่าเหมือนพลังงานของเจ็ดดาบ มีความลับไม่จริงใจปกปิดปิดบังซ่อนเร้น ตัดได้ก็ตัดค่ะ เพื่อที่จะได้เปิดรับคนดีๆ สิ่งดีๆเข้ามา เซนส์และจิตวิญญาณของคุณรู้อยู่แล้วว่าคุณจะให้ใจให้กายใคร เซนส์และจิตวิญญาณของคุณรู้อยู่แล้วว่าคุณจะรับใครไว้เป็นเพื่อนที่ดี เป็นคนไม่จริงใจ คุณจะมองออก คนคนนี้หากแม้ว่าเขาเคยทรยศหักหลังแทงข้างหลังคุณเขาจะรู้สึกสำนึกผิด จะได้รู้สึก ได้รับเวรกรรมที่เคยทำไว้กับคุณนะคะ หากแม้นว่าเขากลับมาแล้ว <coughs> เขาไม่ดีขึ้น เขาไม่จริงใจ ผู้คนรอบข้างไม่บอกว่าเขาแบบว่าสำนึกผิดแล้ว ก็ปล่อยเขาไป แต่ถ้าเขากลับมาขอโทษขอโอกาสให้คุณอโหสิกรรม ก็ถือว่าหมดเวรหมดกรรมต่อกันนะคะ นี่คือพลังงานความรักของคนธาตุดินตลอดกรกฎาคมนี้นะคะ ที่จะได้เจอมีความสุข มีคนอยากมอบสิ่งดีๆ มีคนอยากชวนคุณออกเดินทางท่องเที่ยว มีคนที่มีเซนส์และจิตวิญญาณศีลเสมอคุณอยากเข้ามาเป็นเนื้อคู่ตุนางาน แล้วก็ support offer ให้คุณ คุณจะมีความโรแมนติกละมุนอ่อนหวานอ่อนนุ่มเกี่ยวกับความรักได้ skinship ได้อยู่ใกล้คนที่คุณรักแทบจะแบบหยุดโลกไปเลย นี่คือตลอดเดือนกรกฎาที่ชาวธาตุดินจะได้เจอนะคะ ปลดปล่อยอะไรที่มันไม่ใช่ เปิดรับสิ่งที่ใช่แล้วก็ happy มีความสุขออกเดินทางรื่นรม แล้วก็ทุกที่ที่คุณไปจะปกป้องถูกคุ้มครองด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวคุณและจักรวาลจะโอบอุ้มคุณให้เจอแต่เรื่องราวดีๆตลอดกรกฎาคมนี้เลยนะคะ โอเค happy มีความสุขนะคะธาตุดินค่ะ บ๊ายบายค่ะ